อะไรที่เรารู้แล้วยังทำโปรดจงระวัง
CGN Thai.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life at CGN Thai กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสถาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวจากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 25 ข้อ 1 ถึง 18 ในหัวข้อว่ารู้แล้วอย่าทำระวังยำเกรง
กันดารวิถีบทที่ 25 ข้อ 1 ถึง 18
เมื่ออิสราเอลพักอยู่ในเมืองชิปทีม ประชาชนก็เริ่มเล่นชู้กับหญิงชาวโมอับ หญิงพวกนี้ก็ชวนประชาชนให้ถวายเครื่องบูชาต่อพระของพวกนาง ประชาชนก็กินและกราบไหว้พระของพวกนาง ดังนั้นอิสราเอลก็เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอ และพระยาเวห์ทรงพระพิโรธต่อคนอิสราเอล แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงเอาหัวหน้าทั้งหมดของประชาชนฆ่า และตากแดดไว้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อว่าพระพิโรธรุนแรงของพระยาเวห์จะหันไปจากอิสราเอล และโมเสสบอกบรรดาผู้พิพากษาของอิสราเอลว่า ท่านทุกคนจงฆ่าคนของท่านที่เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอเสีย และดูสิ มีชายอิสราเอลคนหนึ่งพาหญิงมีเดียนคนหนึ่ง เข้ามาในครอบครัวต่อหน้าโมเสสและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดของอิสราเอล ในขณะที่เขาทั้งหลายกำลังร้องไห้อยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบ เมื่อฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาบุตรของปุโรหิตอาโรนเห็นดังนั้น ก็ลุกขึ้นไปจากชุมนุมชน และถือทวนอยู่ในมือ เขาตามหลังชายอิสราเอลคนนั้นเข้าไปในเต็นท์แล้วแทงเขาทั้งคู่จนทะลุ คือทะลุตัวชายอิสราเอลและเข้าท้องของหญิงคนนั้น และภัยพิบัติในอิสราเอลก็หยุด แต่คนที่ตายด้วยภัยพิบัติมีถึง 24,000 คน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาบุตรของปุโรหิตอาโรน ได้ยับยั้งความกริ้วของเราต่อคนอิสราเอล ในการที่เขาหวงแหนด้วยความหวงแหนของเราท่ามกลางเขาทั้งหลาย ดังนั้นเราจึงไม่ได้เผาผลาญคนอิสราเอลด้วยความหวงแหนของเรา ฉะนั้นจงประกาศว่า เราให้พันธสัญญาแห่งสันติแก่เขา พันธสัญญานั้นจะเป็นของเขาและเชื้อสายของเขาที่มาภายหลัง เป็นพันธสัญญาของตำแหน่งปุโรหิตอันถาวร เพราะเขาหวงแหนเพื่อพระเจ้าของเขา และได้ลบมลทินบาปคนอิสราเอล ชายอิสราเอลคนที่ถูกฆ่าพร้อมกับหญิงชาวมีเดียนนั้น ชื่อว่าสิมรีบุตรของสาลู ผู้นามสกุลคนหนึ่งในเผ่าซีเมโอน ส่วนชื่อของหญิงชาวมีเดียนผู้ถูกฆ่าคือ คอสบีบุตรหญิงของสู ซึ่งเป็นผู้นามสกุลคนหนึ่งในมีเดียน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงก่อกวนคนมีเดียนและฆ่าพวกเขา เพราะพวกเขาก่อกวนเจ้าทั้งหลายด้วยการล่อลวง คือเขาล่อลวงพวกเจ้าในเรื่องเปโอ และเรื่องคอสบีน้องสาวของพวกเขา ซึ่งเป็นบุตรีของหัวหน้าคนมีเดียน นางถูกฆ่าตายในวันที่เกิดภัยพิบัติเนื่องจากเรื่องเปโอ
จากพระธรรมตอนนี้เป็นเวลาที่อิสราเอลพักอยู่ในเมืองชิตทีม แต่เหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นคือประชาชนได้ไปเล่นชู้กับหญิงชาวโมอับ พวกนางได้ชวนให้คนอิสราเอลเนี่ยได้ไปถวายเครื่องบูชาต่อพระของนาง กินและกราบไหว้พระของพวกนาง อิสราเอลก็ไปนับถือพระบาอัลแห่งเปโอ ซึ่งพระเจ้าทรงพระพิโรธอย่างมากกับคนอิสราเอล พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงเอาหัวหน้าทั้งหมดของประชาชนมาฆ่าและตากแดด เพื่อว่าพระพิโรธรุนแรงของพระเจ้าจะหันไปจากอิสราเอล โมเสสบอกบรรดาผู้พิพากษาของอิสราเอลว่าท่านทุกคนจงฆ่าคนของท่านที่เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอเสีย ฟิเนหัสบุตรเอลีเอซาซึ่งเป็นบุตรของปุโรหิตอาโรน ท่านได้ใช้ทวนแทงชายอิสราเอลและหญิงมีเดียนทั้งคู่ซึ่งเข้ามาในเต็นท์นัดพบ จึงทำให้ภัยพิบัติในอิสราเอลนั้นหยุดลงพูดง่ายๆก็คือว่าชายและหญิงคู่นั้นได้ทำผิดนะในการเกี่ยวข้องกันในเรื่องของความบาปในการล่วงประเวณีความบาปที่ไปเกี่ยวข้องกับหญิงชาวต่างชาติที่พระเจ้าไม่พอพระทัยในเวลานั้นเองเนี่ยคนที่ตายด้วยภัยพิบัติมีถึง 24,000 คน พระเจ้าตรัสกับโมเสสเพราะฟิเนอัสบุตรเอลีอาซาบุตรของอาโรนเนี่ยได้ช่วยยับยั้งความกริ้วของเราต่อคนอิสราเอลเราจึงไม่ได้ผลาญคนอิสราเอลด้วยความหวงแหนของเรา ในที่นี้หมายว่าพระเจ้าเนี่ยหวงแหนความสัมพันธ์ของพระองค์ที่มีต่ออิสราเอลไม่ต้องการให้อิสราเอลไปมีความสัมพันธ์กับพระอื่นไปกราบไหว้รูปเคารพดังนั้นจงประกาศว่าเราให้พันธสัญญาแห่งสันติกับเขาเป็นพันธสัญญาของตำแหน่งปุโรหิตอันถาวรเพราะเขาหวงแหนเพื่อพระเจ้าและได้ลบมลทินบาปให้กับคนอิสราเอลชายอิสราเอลที่ถูกฆ่าคือสิมรีบุตรของสาลูผู้นำสกุลหนึ่งในเผ่าซิเมโอนหญิงชาวมีเดียนที่ถูกฆ่าคือคอสบีบุตรหญิงของสูซึ่งเป็นผู้นำสกุลคนหนึ่งในมีเดียนพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงก่อกวนคนมีเดียนและฆ่าพวกเขาเพราะเขาก่อกวนเจ้าทั้งหลายด้วยการล่อลวงคือเขาล่อลวงพวกเจ้าในเรื่องของพระบาอัลด้วยเหตุของคอสบีซึ่งเป็นบุตรีของหัวหน้าคนมีเดียนซึ่งได้ถูกฆ่าในวันที่เกิดภัยพิบัติจากการนับถือพระบาอัลนั่นเองเรามีบทเรียนหลายบทเรียนนะครับที่เราจะสามารถเรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้ประการที่ 1 พระเจ้าเกลียดชังการไหว้รูปเคารพจงเกรงกลัวพระเจ้าเป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการอย่ามีพระอื่นอย่านมัสการรูปเคารพเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหนความสัมพันธ์ของพระองค์ต่อประชากรของพระองค์แต่ผู้เดียวการที่2การลงโทษจากพระเจ้านั้นรุนแรงเพราะเขาไม่เชื่อฟังทั้งที่รู้อยู่แล้วทั้งที่รู้อยู่แล้วพระเจ้าไม่พอพระทัยทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นความบาปแต่ก็ยังดึงดันที่จะทำดังนั้นการลงโทษจากพระเจ้าจึงรุนแรงและเข้มงวดมาก 3 คนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาควรจะห้ามปรามประชาชนแต่เขากลับละเลยด้วยเหตุนี้จึงถูกลงโทษหนักใครก็ตามที่เป็นผู้นำนะฮะหน้าที่ของเขาก็คือต้องคอยห้ามปรามประชาชนไม่ให้ไปกราบไหว้รูปเคารพแต่ถ้าผู้นำทำซะเองเนี่ยผู้นำก็จะถูกลงโทษหนักจากพระเจ้า 4. ความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ย่อมเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าในกรณีของฟีเนหัสที่เขากล้าที่จะแสดงความหวงแหนต่อพระเจ้าใครก็ตามที่ทำผิดสมควรถูกลงโทษและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเขา 5. อย่าให้โอกาสกับมารเพราะมารมาเพื่อลักฆ่าและทำลายการให้โอกาสกับมารแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยมารก็จะทำลายชีวิตของผู้นั้นให้พินาศไป 6 นะครับบาปทุกชนิดเนี่ยมีผลที่ตามมาเสมอเพราะงั้นจงระวังที่จะไม่ทำบาปโดยเฉพาะยิ่งบาปที่เรารู้อยู่แล้วพระเจ้าได้เตือนได้สอนแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่เรายังฝ่าฝืนเรายังดื้อดึงที่จะทำในกรณีนี้ก็คือการไหว้รูปเคารพรูปเคารพอาจจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เราให้คุณค่าความสำคัญมากกว่าพระเจ้าอาจจะเป็นเรื่องของเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเป็นอะไรต่างๆเนี่ยที่ถูกแทนที่พระเจ้าในชีวิตของเราพระเจ้าควรจะเป็นที่หนึ่งเสมอแต่สิ่งนั้นได้เข้ามาแทนที่พระเจ้าในชีวิตของเราไปนะครับขอเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่เตือนสอนเราให้เห็นการทำผิดทำบาปด้วยการไหว้และเคารพและมีผลที่ตามมาการลงโทษที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเตือนสอนเราทั้งหลายที่จะรักพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์และกระทำสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าระมัดระวังชีวิตของเราเองที่จะไม่ทำบาปในเรื่องของการมีรูปเคารพอธิษฐานทูลขอการทรงนำการอวยพรจากพระองค์มาถึงพวกเราทุกคนอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในตอนท้ายนี้ก็มีคำถามที่ชวนให้เราคิดนะครับว่าคุณจะหลีกเลี่ยงบาปแห่งการไหว้รูปเคารพได้อย่างไร ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Facebook หรือช่องทางอื่นๆของ CGN ไทยโดยสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรให้กับพี่น้องพี่น้องสามารถมีส่วนในการอธิษฐานเผื่อถวายทรัพย์ให้กับ CGN ไทยเพื่อเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ